นะครับผม
จากว่า ขอเป็น แดงแดงเป็นแรงใจ ขอบคุณ พี่ชายทุกท่าน
ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยงวดนี้ถูกหวยรัฐบาล
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพระเอกโตโต้นะฮะ และเด็กน้อยทั้งสองนะฮะแต่ยังไม่มีให้ใจแอนนะครับผมนะฮะ นะฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้แล้วก็
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณไปถึงแฟนๆนะครับที่ชมผ่านไลฟ์นะครับแล้วก็ฝากรางวัลไปให้ขอบคุณแม่แต๊กนะครับที่ฝากรางวัลน้ำใจมาด้วยวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่แก้วนะครับผม
สบายแล้ว ความปวดฟันเริ่มมาเยือนแน่ๆขอบคุณนะครับความเมตตาปราณีนะฮะ
ขอบคุณพี่อนันต์นะครับ ขอบคุณแม่ตุ้มนะครับผมจาก
นะฮะขอบคุณ
ราชภัฏสวนดุสิตนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่นะครับผม
นะ ขอบคุณคุณแม่ตุ้มด้วยนะครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะฮะ นะฮะ
ขอบคุณปรินะครับผมสำหรับ
แล้วพวง มาลัย
รางวัลน้ำใจที่ฝากมานะครับขอบคุณ
วันจันทร์อยู่ไหน กันเล่า
ก็ ขอบคุณมีด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนในการฝากมาวันนี้นะครับผมแล้วก็
มาลัย
ขอบคุณป้าดานะครับที่เป็นตัวแทนให้กับแม่แต๊กนะครับขอบคุณ
ฮัลโหล มาลงมารับรางวัลลูก
รางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับผม
คุณแม่ตุ้มนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
นะ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ โอ้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ดานะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ดานะครับ
พอดีเลยช่วงนี้แดดแรงมี เอาหมวกมาให้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณแม่แดงนะครับผม ขอบคุณความเฮงเฮงจากแม่แดง แม่บอกแม่ได้ไพ่มาลูก
เหรอ
ขอบคุณนะครับ
แม่ได้ไพ่ด้วยนะฮะแม่ไม่สะเดาะเคราะห์ตลกสักหน่อยแล้วฮะได้ไพ่อะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ๋อสสรุปว่าเหมือนเหมือนแม่ให้ผ่านมาอีกทีหนึ่งใช่ไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณอ่ะหนูลงมาลูกลงมาลูกลงมาไปลูก
แม่แดงบอกได้ไพ่มาส่วนแม่นวลบอกว่าเนี่ยเงินแม่ทั้งนั้นเลย แสดงวันนี้แม่นวลโดนกินนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เจ้าบ้า
โอ้โหขอบคุณนะครับขอให้เฮงเฮงอย่างนี้ นะ ขอให้แม่มือขึ้นอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะแม่นะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกคนด้วย
อะไรนะ เอาแม่อยากเพลงอยากแม่อยากกินเงินเขาก็แม่ก็เดินมาให้หนูอีกทีเดียว หนูจะได้ให้พรแม่สลับกันกิน
ก่อนจะให้พี่น่ะให้โต้ก่อนเลย
ไปทางโน้นก่อนเลย
วันนี้มาเล่นอ่างทอง
นะ
ก็เรารู้ว่ามีแฟนคลับตัวยงของเราเป็นเจ้าถิ่น
ครับ
เราก็ค่อนข้างคาดหวัง จากเจ้าภาพจากเอ่อเขาเรียกเจ้าถิ่นเนาะ
ครับ
คงไม่ทำให้แฟนๆท่านอื่นเสียหน้าแน่
โอ้ยไม่ต้องห่วง นี่หัวหน้าก็แปลกเนอะ
ครับ
หัวหน้าได้รางวัลเป็นมาลัยเงินสดไม่มาลัยสดแน่
ครับ
ทำไมผมได้เป็นถุงเท้ามาก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไงเครื่องมือทำมาหากินของพี่นะเนี่ย พี่ไม่ชอบเหรอ
นี่ฉันเดินไปเขาไม่เรียกว่าฉันเอาสลิงมาขายนะ
แลกกันไหมล่ะแต่ฉันเอาก็ได้ จริง
เขาเอาไปบอกนี่เออขอบคุณทุกท่านเลยครับนั่งชมไปลิเกกันไปเรื่อยๆนั่งกันไปเรื่อยๆครับนะ
ครับผม
นะ ขอบคุณลุกแล้วลุกแล้ว อันนี้เกทับในวงไม่ว่ามาเกทับกันหน้าเวที
ขอบคุณนะครับแซวๆกันเล่นนะครับขอบคุณ แม่นวลนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พอโต้เหรอพอไหม <laughs> นึกว่าแม่จะเล่นมุกจริงๆวันนี้แม่เขาเตรียมไว้ห้าหมื่น
เหรอ
แต่ว่าเสียไพ่หมดแล้วเหลือสาม ขอบคุณแม่นวลนะคะแซวเล่นแซวเล่น
คิด คิดดูว่าโตโต้ยังเหลือสามพันแล้วใจแอนจะเหลือกี่สิบวะเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณนะนี่พระองค์ท่าน